ทำไมเอาแล้วนี่รูปนี้ป้าไปเอามาจากไหนอะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากกล้อง
ป้าเอามาจากไหนอะรูปนี้
แทนความรู้สึกดีๆที่มีให้กันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ
<laughs> เอามาจากไหน ไม่แล้วรูปนี้ป้าเอามาจากไหนนี่รูปแรกเลยอะ รูปรูปแรกเลยอะ ป้าเอามาจากไหน
เธอกำลังไม่สบายอยู่นะครับ ลองดูว่าเธอจะหายไหม
อ้าว แหวนของใครอะของแม่อีกแล้วใช่ไหม แหวนใครอะ
อ่าดูที่ว่ากล้องเขียนว่าไง
ฮะ ก้องลองมาคิดดูแล้วว่าไม่มีใคร ดูแลเมย์ได้ดีไปกว่ากล้องอ้าวไม่ต้องเลย หึ
ลองสวมดู
ถ้าทำมันไม่เสียใจรู้ใส่ได้นิ้วก้อยนิ้วนิ้วนี้ใส่ไม่ได้
แต่นิ้วก้อยเลยแต่นิ้วก้อยก็พอ
ป้ามาจากไหนอะ
สีม่วงมันเกิดวันเสาร์ก็ต้องใส่สีม่วงเนี่ยมันจะไม่มีหายจากอาการป่วยได้
บ้ามาจากไหนของแม่อะ
มันคืออเมทิส
ของแม่อะ
ม่วง
ของแม่อะ
ของกล้องไม่ใช่ของ ของกล้อง
ป้ามาจากไหน
ของกล้องสะสมใส่ข้างไหน
อ่า ใส่ข้างเนี้ย แล้วก็แล้วก็เอาแหวนของป้าที่ป้าเคยใส่ให้ใส่ตามไป นี่อ่ะเห็นไหมนิ้วไม่เล็กแต่ว่าแหวนมันก็เล็ก
อืมหายแล้วทีนี้เนี่ย เนี่ยเป็นของเครื่องรางนำโชคของสำหรับคนเกิดวันเสาร์
ไหน อ่าไหนอันนั้นนะ
นี่เนาะ
อ่าอันนั้น
มีแต่สองวงเลยเนาะ
ใช่อันนี้ของป้าที่ป้าให้ตอนตอนวัน
มีใส่สองอันสองวงเลยเนี่ยนะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
แล้วใส่คนละมือกันไหม
ไม่ใส่สองมือเลย
ทำงานได้ไหมอ่ะ
ได้ ป้าป้าป้าเอียงเอียงแหวนแหวน หัวมันอย่าให้ตรงกันเนี่ย เออมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมใส่ได้ นิ้วมีมันเล็กมาก แต่บอกที่ข้อข้อนิ้วเราใหญ่นี่เป็นเพราะพ่อหักนิ้วเรานะครับตอนตอนเด็กๆพ่อจับหักนิ้วทุกวันเลย
จริงอ่ะ
ใช่ไม่เชื่อถามพ่อดู โอเค อืม
นี่กับสีม่วงเหมือนกันแต่ว่า
ฮะ
นี่กับสีม่วงเหมือนกันนะ
ใช่
แต่มันแตกแล้ว สวยไหม
ช่วยว่ามีก็เสียใจอะป้าไม่ค่อยสนใจ
ชอบไหม อืมต้องสนใจเมย์เสมอแหละ เพียงแต่เมย์ไม่เห็นเอง
ดู อะไร
เพียงแต่เมย์ไม่เห็นเอง
แล้วป้าไม่เสียใจมั่งไม่ไม่คิดว่ามีจะเสียใจมั่ง ป้ารักมีไหม
รักครับ
อืมอ้อเราว่าสัญญาเราว่าโกรธก็ต้องโทรทุกวัน
โอเคครับรักไหมครับ สีแห่งจิตวิญญาณ จึงมีพลังช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส ช่วยขจัดความคิดที่ชั่วร้าย และชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อให้เกิดสมาธิและการเรียนรู้สำหรับผู้ที่เป็นโรคนอนไม่หลับ หากวางอเมทิสต์ชนิดนี้ไว้ใต้หมอนจะช่วยให้หลับง่ายขึ้น หรือหากวางไว้บนหน้าผากจะมี จะช่วยรักษาอาการปวดศีรษะด้วย อเมทิสต์ยังช่วยในการฟอกเลือดหรือสร้างเม็ดเลือดได้ ดังนั้นจึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือด อเมทิสต์แปลว่าการมีสติไม่มึนเมา จึงเชื่อกันว่าอเมทิสต์มีคุณสมบัติทำให้ไม่เมาอีกด้วย ชาวโรมันเชื่อว่าหากดื่มเหล้าจากจอกอเมทิสต์หรือแช่อเมทิสต์ไว้ จะช่วยให้เหล้าไม่เมา ในทางด้านความรักคนโบราณเชื่อว่าถ้านำอเมทิสต์รูปหัวใจประดับบนเรือนทองคำหรือเงิน และบ่าวสาวมอบให้แก่กัน ทั้งคู่จะมีความรักที่มีความสุขตลอดไป
เล่นของใส่เมย์ไหมนี่
ตำนานของการเกิดอเมทิสต์ ไม่ต้องฟังแล้วตำนาน อเมทิสต์มันเป็นเครื่องรางเนี่ย
แล้วบ้าเอามาจากไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง มันเป็นของคนเกิดวันเสาร์
รู้แล้ว
เออ นี่ก็เป็นอัญมณีของเดือนกุมภาพันธ์ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วย เนี่ยต้องหาอยู่นานแล้ว
ป้าเอามาจากไหน
ของกล้องเองแหละ ของกล้อง กล้องได้มา แล้วก็แม่บอกว่าของยาย แล้วก็มันหายไปทีนึง
อืม
ก็มาใส่ก็มันหาย หายไปอะไรจนว่ากล้องคิดได้ว่ากล้องต้องการมัน
อืมแล้วเจอ
ก็คิดอยู่นานแล้ว แล้วก็เนี่ยเพิ่งไปเจอเมื่อวันก่อนจัดบ้านกับแม่
แม่ก็เลยให้มา
ก็ของกล้อง
อืม
อืม
เอาเลยเห็นบอกว่าของยาย
นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ชอบไหมอ่ะ
ฮะ
ชอบไหม มันตรงกับวันเกิดเมย์แล้วก็เดือนเกิดเมย์
ชอบ ขอบคุณครับ
อืมลองรักเมย์นะครับ ทำไม
เอ๊ะ
ไม่งั้นก็ไม่หามาให้หรอก
ไป